สิบตัวละครสุดแข็งแกร่งในเรื่องวันพีชที่ไม่ใช่ทั้งทหารเรือแล้วก็โจรสลัดในเรื่องวันพีชด้วยจะมีใครกันบ้างลองเดาๆและไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับเรื่องวันพีชแล้วนะครับมันจะมีการมุ่งเน้นนะฮะไปที่โจรสลัดซะมากเลยแล้วก็ฝั่งของทหารเรือแต่ว่ามันก็มีตัวละครตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่สองจำพวกนี้แต่พวกเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆด้วยแน่นอนแหละครับว่าวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอนะคือจริงๆมันมีมากกว่าสิบอีกนะแต่ว่าเราใส่มาไม่หมดจริงๆนะครับก็ต้องขออภัยเป็นอย่างต่ำด้วยแล้วกันนะครับหากไม่ใส่ตัวละครตัวไหนมาแล้วก็จะมีเหตุผลด้วยนะครับท้ายคลิปนะครับรับชมให้จบนะครับแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปด้วยและเรานะฮะไปรับชมความสนุกความมันนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนเลยสำหรับมาเจลแลนผู้คุมคุกนรกอย่างอิมเพลดาวถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้พี่แกจะถูกลดตำแหน่งไปนะครับจากเหตุการณ์ที่ลูฟี่เนี่ยได้พานักโทษทั้งหลายแหล่ในคุกอิมเพลดาวเนี่ยแหกคุกออกมานะครับจึงทำให้พี่แกเนี่ยก็ถูกลดตำแหน่งลงแต่ทั้งฝีมือและความสามารถของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆกับพลังผลปีศาจอย่างผลโดคุโดคุซึ่งมันเป็นพลังผลปีศาจพิษสายพารามิเซียที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะฮะในร่างกายให้กลายเป็นพิษเพื่อป้องกันและก็โจมตีศัตรูซึ่งพิษของเขานะครับจัดได้ว่ารุนแรงมากๆเลยโดยจะมีฤทธิ์นะครับในการกัดกร่อนร่างกายแล้วก็ระบบประสาทโดยใครนะครับสัมผัสพิษของมาเจลแลนไปนะครับเพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันจะสามารถนะครับลุกลามไปเรื่อยๆและหากไม่ได้รับยาในการรักษาก็จะค่อยๆนะครับในการเสียชีวิตไปจากพลังผลปีศาจของเขาซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเขาไม่ได้ถูกจัดอยู่ในหมวดการเป็นทหารเรือถึงแม้ว่าจะมีการทำงานร่วมกันก็ตามทีแต่เขานะครับเป็นแค่ผู้คุมคุกจอมขี้แตกประจำเรื่องวันพีชเท่านั้นเองมาต่อที่คนที่สองกันต่อเลยสำหรับมังกี้ดีดราก้อนหัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับที่พี่แกก็ไม่ใช่ทั้งโจรสลัดแล้วก็ไม่ใช่นะครับทหารเรืออีกด้วยแต่เขานะครับเป็นปรปักษ์นะครับกับทหารเรือและก็เหล่าเผ่ามังกรฟ้าโดยคณะปฏิวัตินะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยชายหนุ่มอย่างดราก้อนและเขานะครับก็มีความหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าเขาจะทำการล้มระบอบนะครับสำหรับการมีเผ่ามังกรฟ้าทั้งหลายเลยเนี่ยให้ย่อยยับลงไปนะครับไม่ให้เหลือระบอบนี้เลยซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับมันก็ยังแทบไม่ได้เปิดเผยเลยแหละครับไม่ว่าจะเป็นพลังของเขาความสามารถอะไรต่างๆของเขาแต่การที่เขานะครับเป็นชายที่รัฐบาลโลกต้องการตัวมากที่สุดในโลกวันพีชแล้วความสามารถและความเก่งกาจของเขามันไม่ใช่ระดับธรรมดาอย่างแน่นอนมาต่อผู้แข็งแกร่งคนที่สามกันต่อเลยอย่างเจ้าหญิงชิราโฮชิเจ้าหญิงเงือกนะครับลูกสาวของราชาเนปจูนที่เธอนะครับสามารถควบคุมเจ้าทะเลได้จึงทำให้เธอนะครับเป็นอาวุธชิ้นสำคัญเลยนะครับที่รัฐบาลโลกเนี่ยจะต้องกลัวนะครับในความสามารถของเธออย่างแน่นอนเพราะเธอนะครับก็ถือได้ว่านะครับเป็นอาวุธชิ้นสำคัญนะครับอย่างอาวุธโพไซดอนคนละโพไซดอนอาบอบนวดนะเว้ยอย่าเข้าใจผิดกันล่ะโดยเธอเป็นเจ้าหญิงเงือกซึ่งในโลกใบนี้นะครับพวกเงือกเนี่ยมักจะถูกนำไปเป็นทาสนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่ซึ่งพวกเงือกทั้งหลายนะครับส่วนใหญ่แล้วก็มักจะผกผันชีวิตตัวเองนะครับในการไปเป็นโจรสลัดบ้างหรือว่านะครับก็อยู่เฉยๆนะจากของตนเองส่วนเจ้าหญิงชิราโฮชีนะครับเธอเนี่ยมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้าหญิงของอาณาจักรนี้ และความสามารถนะครับในการที่ว่าสามารถควบคุมเจ้าทะเลได้จึงทำให้เธอนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งระดับโลกเลยละและก็มาต่อที่คนที่สี่กันต่อเลยสำหรับซาโบแป๊บอัคคีโดยเขาเป็นเบอร์สองของคณะปฏิวัติแล้วก็เป็นผู้สืบทอดนะครับพลังผลปีศาจอย่างผลเมราเมราต่อจากเอสแล้วก็ล่าสัตว์นี้เลยนะครับพี่แกเนี่ยก็บุกไปที่นะครับมารีจัวแล้วก็มีข่าวลือมาว่านะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ของซาโบตอนนี้เนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์นะครับที่มันย่ำแย่มากๆเลยล่ะสำหรับซาโบนะครับก็มีความแข็งแกร่งระดับสูงเลยเขานะครับเคยท้าตีท้าไฟนะครับกับคนระดับพลเรือเอกมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่เขาจะมีพลังผลปีศาจเขาสามารถใช้ฮาคิของเขาได้แบบแข็งแกร่งจนไม่จำเป็นต้องพึ่งพลังผลปีศาจแต่ก็สามารถเป็นตัว top top นะครับของคณะปฏิวัติได้แต่ปัจจุบันนี้นะครับพี่แกมีทั้งพลังของผลปีศาจเอ่ยแล้วก็มีฮาคิสุดแข็งแกร่งแล้วด้วยจึงทำให้เขานะครับก็เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งมากๆที่ไม่ใช่ทั้งโจรสลัดแล้วก็ทหารเรือและมาต่อที่คนที่ห้าอย่างก็อตเอเนลูหลายคนนะครับก็คงจะจำเขาได้ดีนะครับที่เกาะสกายเปียเนื่องจากว่านะครับพลังและความสามารถของเขามันสุดแข็งแกร่งมากๆเลยแต่ว่าเขานะครับดันแพ้ทางนะครับพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่เป็นยางเนื่องจากว่าเขานะครับส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เคยจะแพ้ใครนะครับมีพลังผลปีศาจอย่างผลสายฟ้าเนี่ยที่เรียกได้ว่าสามารถโจมตีศัตรูทั้งที่ตนเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปสัมผัสศัตรูเลยด้วยซ้ำนะครับจึงทำให้นะครับเขาเนี่ยที่ไม่ค่อยจะถูกโจมตีสักเท่าไหร่จึงเป็นข้อเสียมากกว่าเพราะมันกลับกลายเป็นว่านะครับเมื่อเขาไม่เคยจะถูกโจมตีเมื่อเขาถูกโจมตีไปแล้วนะครับร่างกายของเขามันเลยไม่ถึกไม่ทนนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยไม่เคยได้รับการซ้อมนะครับจากการถูกกระทืบมาก่อนแต่หากนับถึงพลังผลปีศาจเพียวๆของพี่แกแล้วเนี่ยที่แม่งจะสุดแสนขี้โกงแล้วก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่สุดแสนแข็งแกร่งเลยและถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้นะฮะพี่แกจะไม่ได้อยู่ที่โลกแล้วนะครับเนื่องจากว่าพี่แกไปอยู่ที่ดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่พวกเรานะครับยังจดจำนะครับทั้งความสามารถและวีรกรรมวีรเวรของพี่แกอีกมากมายนะครับแบบนับไม่ถ้วนเลยล่ะและมาต่อที่คนที่หกอย่างซีซ่าคราวนักวิทยาศาสตร์สุดบ้องประจำเรื่องวันพีชที่มีพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลกระสือกระสือนะครับหรือว่าการที่เขาเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองเป็นแก๊สได้คือจริงๆแล้วนะผมว่าพลังผลปีศาจของเขาเป็นอะไรที่มันโหดสัตว์รัสเซียมากๆเลยนะหากพี่แกฝึกดีๆแล้วแล้วก็นะครับก็คงจะเยี่ยมยุทธนะฮะในการต่อกรกับใครต่อใครในโลกวันพีชเนี่ยไม่มากก็น้อยเลยล่ะโดยสิ่งเลวๆนะครับที่พี่แกเคยทำก็คือพี่แกนะครับเป็นผู้ที่ผลิตผลสมายอีกทั้งความชั่วของพี่แกนะครับโดยการที่ว่านำเด็กๆในการไปทดลองนะครับผลพวกนี้และเขานะครับก็ทำการนะครับนำผลสมายนี่แหละไปขายต่อนะครับให้สี่จักรพรรดิอย่างไคโดแล้วก็มีวีรกรรมนะครับในการหลอกลวงคนอื่นเยอะแยะมากมายเลยแต่ถ้าพูดถึงพลังและความสามารถของเขาเพียวๆแล้วก็มันก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะสำหรับซีซ่าคราวและมาต่อที่คนที่เจ็ดนะครับอย่างอาชูราโดจิซามูไรสุดแข็งแกร่งในประเทศวาโนะที่เป็นหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงแน่นอนแหละครับว่าเขาไม่เคยเป็นโจรสลัดมาก่อนและไม่เคยเป็นทหารเรืออีกด้วยเขานะครับถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีฝีมือแข็งแกร่งมากๆถึงแม้ว่าเขานะครับจะพ่ายแพ้กับโคซุกิโอเด้งไป แต่ถ้าพูดถึงพลังและความสามารถของเขาเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยจากการที่เขานะครับสามารถต่อกรกับแจ็คนะครับหนึ่งในสามภัยพิบัติของกลุ่มโจรสลัดไคโดได้ก็เรียกได้ว่านะครับอันนี้เนี่ยมันก็น่าจะดีกรีนะครับความแข็งแกร่งของพี่แกไปในระดับหนึ่งเลยเพราะความสามารถนะครับการเป็นซามูไรการใช้ดาบนะครับอีกทั้งฮาคิของพี่แกซึ่งผมก็เชื่อว่านะครับก็น่าจะใช้ฮาคิระดับสูงได้ด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คงจะไม่แข็งแกร่งระดับนี้และในประเทศวาโนะนี้เราคงได้เห็นความสามารถของพี่แกเนี่ยมากกว่านี้ไปอีกนะครับเห็นอ้วนๆแบบนี้เนี่ยแต่เรียกได้ว่าเวลาฟันเนี่ยพลิ้วเหลือเกินมาต่อที่คนที่แปดนะครับอย่างท่านอิมบุคคลในความลับประจำเรื่องวันพีซนะครับแน่นอนแหละครับว่าเขาอาจจะอยู่ฝั่งของรัฐบาลโลกก็จริงแต่ดูจากยศหรือว่าอะไรต่างๆแล้วนะครับเขาเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ทหารเรือแน่นอนอาจจะเป็นคนนะครับที่กุมบังเหียนหรือว่ากุมนะครับเบื้องหลังต่างๆของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงร้อยปีที่ว่างเปล่านะครับหรือว่าวีรกรรมวีรเวรนะครับของเหล่าเผ่ามังกรฟ้าที่เคยทำไว้กับโลกมนุษย์ใบนี้ไม่อย่างนั้นแล้วแล้วก็นะครับเจ้านี่เนี่ยคงไม่แอบสั่งนะครับให้รัฐบาลโลกเนี่ยพยายามปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานะครับไม่ต้องการให้มันปรากฏออกมาแบบนี้หรอกมาต่อที่บุคคลที่เก้านะครับอย่างเดนจิโร่แน่นอนแหละครับว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงนะครับเหมือนอาชูราโดจิแต่ความสามารถและฝีมือของเขาดูจะโดดเด้งนะครับที่สุดแล้วนะครับในเหล่าบรรดาหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงเนื่องจากว่าเขานะครับแฝงตัวเข้าไปนะครับในการที่ว่าไปเป็นพรรคพวกนะครับของเจ้าโอโรจิและเขาก็ฝึกฝนฝีมือของตัวเองมาตลอดเลยเพื่อรอวันนะครับที่จะแก้แค้นนะครับให้กับโคซุกิโอเด้งผู้ที่เป็นเจ้านายของเขาโดยเขานะครับก็เป็นซามูไรขนาดแท้การใช้ดาบอะไรต่างๆเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะเล่นเอาโซโลนะครับก็ถึงกับยอมรับนะครับในฝีมือเพลงดาบของคนคนนี้ก็เดี๋ยวเรานะครับก็ต้องไปรอรับชมดูแหละครับว่าเพลงดาบของเดนจิโร่แบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างแต่คิดว่านะครับคงไม่ธรรมดาและก็อาจจะเหนือกว่าอาชูราโดจิก็เป็นไปได้มาต่อที่บุคคลที่สิบเลยนะครับผมขอใส่มาสองคนเลยละกันเนื่องจากว่าสองคนนี้เนี่ยน่าจะมีฝีมือที่พอๆกันนะครับก็คืออินุอาราชินะครับกับเนโกะมามูชิราชากลางวันและก็กลางคืนนะครับของเผ่ามิงที่พี่แกนะครับถึงแม้ว่าจะเคยนะครับในการเดินเรือไปนะครับกับโจรสลัดแล้วแต่ว่านะครับก็ยังไม่ถูกบรรจุนะครับในการเป็นลูกเรือนะครับของกลุ่มโจรสลัดนะครับเพราะว่าเขานะครับไปเหมือนแบบว่าเป็นผู้ติดตามมากกว่านะครับของโคซุกิโอเด้งซึ่งเนโกะมามูชิกับอินุอาราชิทั้งสองคนนะครับปัจจุบันนี้ก็ clean clean เลยนะครับไม่ใช่โจรสลัดอย่างแน่นอนและพี่แกนะครับก็มีความสามารถระดับสูงสามารถต่อกรนะครับกับหนึ่งในสามแม่ทัพนะครับของกลุ่มโจรสลัดไคโดได้โดยการที่ว่านะครับยื้อเวลาอยู่นานนะครับหากพี่แกเนี่ยไม่โดนแก๊สไปเสียก่อนนะครับก็คงจะไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอนด้วยความสามารถของเขานะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเผ่ามิงจึงทำให้มีพละกำลังนะครับแล้วก็ความสามารถในการโจมตีหรือตั้งรับเนี่ยที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์ปกติอยู่แล้วจึงทำให้เขานะครับก็มี skill และความสามารถไม่ว่าจะใช้ดาบเอ่ยนะครับหรือพละกำลังในการต่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับเรียกได้ว่าระดับสูงเลยถึงแม้ปัจจุบันทั้งสองคนนี้นะครับจะเสียทั้งแขนเสียทั้งขากันไปแล้วแต่ว่านะครับพลังและความสามารถของเขาเนี่ยมันก็น่าจะโดดเด้งนะครับมากกว่านี้อีกแน่นอนก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิบบุคคลนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีซที่ไม่ใช่ทั้งโจรสลัดนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทหารเรืออีกด้วย แน่นอนแหละครับว่านะครับหากใครอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับสำหรับใครที่บ่นว่าทำไมเวลาเล่าเรื่องเนี่ยจะต้องเล่าประวัติตัวละครก่อนทุกครั้งเลยแบบว่าสมมติเล่าปูว่าตัวนี้เป็นมายังไงอะไรยังไงนะครับคือผมต้องพูดก่อนละกันว่าทุกคนเนี่ยที่ดูช่องนี้นะครับมันมีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าผมต้องการให้ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะครับสามารถรับชมคลิปนี้ได้กันหมดทุกคนเลยซึ่งผมก็คิดว่านะครับมันจะเป็นการดีมากกว่านะครับที่สามารถนะครับให้ผู้ชมหน้าใหม่เนี่ยสามารถรับชมการ์ตูนเรื่องนี้ได้สามารถรับชมข้อมูลพวกนี้ได้นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ต้องขอให้เข้าใจแล้วกันเนาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการแบบว่าคลิปที่แบบเจาะลึกมากๆคือในช่องเราก็มีนะครับอย่างเช่นคลิปที่ว่ากองทัพเรือนะครับปะทะกับสี่จักรพรรดิอะไรพวกเนี้ยอันนั้นก็จะเป็นคลิปที่มันเจาะลึกไปมากกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าคลิปแบบพวกเนี้ยเราก็จะนำเสนอนะครับในอีกรูปแบบนึงแต่ก็จะมีข้อมูลนะครับที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้ทุกคนได้รับชมกันบ้างนะครับจะได้แบบว่าไม่เบื่อแล้วกันในการรับชมอะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับหากใครนะฮะยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเวลากดแจ้งเตือนเนี่ยก็กดกระดิ่งนะครับไปตรงกระดิ่งมันจะมีว่าแจ้งเตือนทั้งหมดก็กดตรงนั้นด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ